วันนี้ผม กล่าวสวัสดีนะครับ <laughs> ทุย โอ้มาถึงก็จะพูดเลยกล่าวสวัสดีก่อนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง MTADayZ นะครับ มาดูกันเลยนะครับ แล้วก็ ต้องไปหาโหลดตัวเข้าเซิร์ฟเวอร์อย่างเช่น อันนี้ผมก็อัดเป็นคลิปแรกนะครับผม ไม่ใช่คลิปแรกคลิปวิดีโอคลิปวิธีลงอันเนี้ย เอาเขียนไว้ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์อันเนี้ย ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะ นี่ครับ ผมจะเอาสองอันเนี้ยไว้ด้านล่างนะครับก็ดูไปนะครับก็กดโหลดเลย นะครับผมโหลดมาแล้วนะครับผม โหลดมาแล้ว เอาไว้ใน C ก็ได้นะครับ นี่ครับพอได้มานะครับ อันก็จะเป็นไฟล์ ยังไงนะอย่างนี้แหละแต่ว่ามันเป็นไฟล์เหมือนสมุดอะ เราเข้าไปในสมุดนะครับแล้วดึงไฟล์อันนี้ครับ ลงมาในไว้ในนี้นะครับผม แล้วก็ลงตัวเข้าเซิร์ฟเวอร์ในที่เดียวกันนะครับ ลงไว้นี่คือตัวเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ MTADayZ 1.3 นะครับ อันนี้ก็คือ GTA ตัวเกมของมันนะครับ สำหรับคนที่เข้า MTA แล้วแบบ มัน ให้เลือกแบบโหเข้าไปแล้วให้เลือกไฟล์อะไรวะงงนะครับ มันเนื้อจะเข้ามาครับเราไปที่ใน C ครับในนี้ครับ บางคนอาจจะเร็วใน C ครับเอาที่มันตัวเกมระวังไว้อะครับ แล้วก็มาเลือกนี้เลยครับแล้วก็กดเข้าไปครับ แค่นี้ครับ เสร็จครับ แล้วก็กดอย่างนั้นแต่ของเรามันจะไม่เป็นอย่างนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับพอ MTA ไปครับมันจะให้เลือกนะครับบางคนนะครับผมเราก็เลือกแบบที่ผมบอกไป ก็จะหายครับเพราะเขาเล่นได้ตามปกติแล้วก็อัปเดตเวอร์ชันอะไรของ ตอนนี้ก็ 1.3.5 นะครับผมตอนนี้ สำหรับคนที่แบบโอ้งงว่ะ ทำไมลงยากจังวะ โอ้โหก็ไม่ ก็สำหรับเอ้ยทุยสำหรับคนที่ลงไม่เป็นก็จะยากนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ลงตัวเกม GTA กับอันนี้ไว้อันได้ในไฟล์เดียวกันนะครับ หลังจากนั้น เราลงเสร็จ2อย่างแล้วมันก็ได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับ ลงนะครับ นี่ก็ได้หน้าตาอย่างนี้เราก็กดเข้าเล่นไปเลยครับ กดเข้าไปก็IP server อะไรพวกนี้นะครับ ก็เอามาเล่นกันได้เลยนะครับ พวกนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยเล่นครับผมมีเซิร์ฟ ของพี่ผมเองพี่ไม่ใช่พี่ผมเพราะรู้จักกับพี่ของพี่ไม่รู้จักหรอกบอกไปให้รู้จักหรอครับ ที่ลงก็ลงง่ายๆเดี๋ยวผมบอกแบบลงแม่งโคตรมหาเร็วอะแบบคิดการไกลเลยอะครับผมสอนวิธีแบบใครมีปัญหาเรื่อง GTA นะครับ นี่ครับลงมันเอามาไฟล์เดียวกันนะครับแค่นี้แหละครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็เท่านี้แหละครับ ถ้าใครอยากจะให้สอนวิธีเปิดเซิร์ฟอะไรก็บอกได้นะครับผมก็จะอันนี้ให้นะครับสอนเปิดนะครับ แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ